คือจั่งนกตายตกญ้อนฟ้า
สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะครูจะสอนเรื่องภาวะเงินฝืดนะคะ หรือ deflation นะคะ ภาวะเงินฝืดนะคะก็คือภาวะที่ระดับราคาสินค้าแล้วก็บริการลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าเงินน่ะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจนั้นน่ะจะเกิดการหดตัว ผู้คนจะไม่ชอบใช้จ่ายนะคะ ก็คือผู้ประกอบการอ่ะก็ต้องลดราคาของสินค้าของตัวเองเพื่อที่จะกระจายสินค้าที่ตัวเองผลิตออกไป แล้วก็เพื่อที่จะพยุงกิจการของตัวเองให้อยู่รอดต่อไปนะคะ ซึ่งภาวะเงินฝืดเนี้ยจะตรงกันข้ามกับภาวะเงินเฟ้อนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวงจรของเงินฝืดนะคะ เริ่มที่วงกลมสีม่วงนะคะ ประชาชนมีกำลังซื้อน้อย แล้วก็ความต้องการซื้อน้อยทำให้ปริมาณเงินในระบบอ่ะมันลดลง พอปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจอ่ะมันลดลงส่งผลให้เศรษฐกิจหดตัวอย่างรวดเร็ว จนผู้คนไม่สามารถปรับตัวทันนะ ส่งผลให้เกิดภาวะเงินฝืดนะคะ สาเหตุของการเกิดภาวะเงินฝืดนั้นนะคะ เขาบอกว่าภาวะเงินฝืดเป็นภาวะที่เงินหมุนเวียนในตลาดน้อยเกินไป ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ทำให้ราคาสินค้าและบริการมันต่ำลง ซึ่งมันมีหลายสาเหตุนะคะ หนึ่งก็คือประเทศขาดดุลการค้าแล้วก็ดุลการชำระเงินกับต่างประเทศต่อเนื่อง มาเป็นเวลานาน ทำให้ต้องเสียเงินตราให้กับต่างประเทศจำนวนมากนะคะ ส่งผลทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจลดลง สอง เกิดนโยบายการจัดเก็บภาษีของรัฐบาลโดยที่รัฐบาลเก็บภาษีในอัตราที่สูง ทำให้ปริมาณเงินจำนวนหนึ่งถูกดูดออกจากระบบเศรษฐกิจนะคะ ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอ่ะมันมีน้อย แล้วก็รวมถึงการที่รัฐบาลอ่ะควบคุมการซื้อสินค้าเงินผ่อน ทำให้ปริมาณการซื้อสินค้าแล้วก็บริการต่างๆอ่ะมันลดน้อยลง สาม สถาบันการเงินอ่ะเข้มงวดกับการปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ไม่ขยายเครดิตให้ผู้กู้สำหรับการลงทุนในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาว เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดภาวะหนี้เสีย ภาวะหนี้เสียก็คือการกู้เงินเพื่อที่จะไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยไม่เกิดมูลค่าหรือไม่สร้างรายได้ต่อไปนะคะ จึงมีความเชื่อมั่นต่อการลงทุนน้อย ซึ่งส่งผลให้เกิดการขาดสภาพคล่องในการลงทุนผลิตสินค้าแล้วก็บริการนะคะ สี่ ธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวด เช่นการออกกฎหมายเรียกเงินสำรอง เรียกเก็บเงินสำรองตามกฎหมายจากธนาคารพาณิชย์มากเกินไปนะคะ จนไม่มีเงินที่จะสร้างเงินฝากหรือขยายเครดิต หรือการประกาศใช้นโยบายควบคุมการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจน่ะมันน้อยลง ห้า รัฐบาลประกาศใช้นโยบายงบประมาณแบบเกินดุล คือการมีรายได้มากกว่ารายจ่าย ทำให้เงินส่วนหนึ่งออกจากระบบเศรษฐกิจ ส่งผลให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจอ่ะมันลดลง ผลกระทบของการเกิดภาวะเงินฝืดแน่นอนนะคะ เมื่อไม่มีการจับจ่ายใช้สอยหรือจับจ่ายใช้สอยน้อยลง เงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจน้อยลง แน่นอนว่าผู้ประกอบการต้องเซฟตัวเอง หนึ่ง ลดราคาสินค้า ลดแล้วยังขายแล้วไม่ได้กำไรขาดทุน นอกจากลดราคาสินค้าก็คือการปลดพนักงาน ข้อแรกก็คือเกิดภาวะการว่างงานนั่นเองค่ะ ผู้ประกอบการขาดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ เขาบอกว่าเนื่องจากความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันทางการเงิน แล้วก็ผู้ประกอบการคาดคะเนผลกำไรในทางที่แย่ลง เกิดความไม่มั่นใจในอนาคตนะคะ แล้วก็เกิดภาวะขาดทุน เนื่องจากประชาชนอ่ะไม่มีกำลังซื้อเพียงพอที่จะซื้อสินค้าที่เขาผลิตนะคะ ข้อที่สอง กลุ่มบุคคลที่ได้เปรียบในภาวะเงินฝืด เขาบอกว่าผู้ที่มีรายได้จากดอกเบี้ย หุ้นกู้ ผู้ถือหุ้น ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ แล้วก็ผู้ที่มีรายได้ประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ บุคคลเหล่านี้ก็คือจะได้เปรียบในสภาวะเงินฝืดก็คือค่าของเงินอ่ะมันสูง ภาวะเงินเฟ้อก็คือมูลค่าของเงินมันต่ำ คือคุณมีเงินเท่าเดิม แต่คุณซื้อของได้จำนวนน้อยกว่าเดิม แต่ว่าในภาวะเงินฝืดก็คือคุณมีเงินเท่าเดิม แต่คุณสามารถซื้อของได้จำนวนมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ สาม กลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์ในภาวะเงินฝืดก็คือเจ้าของกิจการ นายจ้าง ผู้ผลิตสินค้า โดยเมื่อระดับราคาสินค้าที่ผลิตอ่ะมีราคาต่ำลงไปเรื่อยๆใช่ไหม สินค้าขายไม่ออก ทำให้ประสบสภาวะขาดทุน แล้วก็ขาดสภาพคล่องในการดำเนินกิจการนะคะ ข้อที่สี่ รายได้ของประชาชนอ่ะตกต่ำเนื่องจากเศรษฐกิจอ่ะมันถดถอย ประชาชนไม่มีกำลังซื้อเพียงพอ ซึ่งเป็นผลมาจากที่ผู้ประกอบการลดการจ้างงานแล้วก็ปลดคนงานออก ทำให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรม เนื่องจากคนเกิดความอดอยากใช่ไหมนักเรียน ก็จะมีการปล้นจี้อ่ะแล้วก็การลักขโมย แล้วก็ปัญหาการค้ามนุษย์ คือต้องหาทางรอดอะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งหนึ่งแม้ว่าตัวเองอะจะเดือดร้อนหรือแบบว่ารู้สึกว่าได้รับอันตรายนะคะ แล้วก็สุดท้ายปัญหายาเสพติดนะคะ ส่วนข้อที่ห้าเกิดภาวะหนี้เสีย เนื่องจากประชาชนอะที่เป็นลูกหนี้หนี้ของสถาบันการเงินต่างๆอะไม่มีเงินเพื่อที่จะไปใช้หนี้ทำให้เกิดผลกระทบเงินน่ะไม่สามารถหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจหรือระบบสินเชื่อได้นะคะ จึงมีการกำหนดดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น พูดง่ายๆคือไม่มีการกู้ยืมหรือยืมเงินไปลงทุนอ่ะหกนะคะ ผลกระทบต่อความต้องการถือเงิน โดยเมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ย ความต้องการถือเงินเพื่อจับจ่ายใช้สอยของประชาชนอ่ะมีน้อยลงนะคะ ก็คือประชาชนอ่ะ ไม่ค่อยซื้อของ ส่วนแนวทางการแก้ ปัญหา ของเงินฝืดนะคะ เขาบอกว่า เกิดภาวะเงินฝืดเป็นการพยายามที่จะปรับตัวในสภาพที่ราคาสินค้าและบริการอ่ะมันสูงขึ้น เรื่อยๆ อันเนื่องมาจากมีความต้องการขายสินค้ามากกว่าความต้องการซื้อ และการที่มีปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจที่น้อยกว่าความต้องการของประชาชน แนวทางการแก้ไขเงินฝืดใช้นโยบายด้านการเงินแล้วก็ด้านการคลังนะคะ นโยบายด้านการเงินก็จะมีการประกาศซื้อคืนพันธบัตร รัฐบาลจากประชาชนเพื่อนำเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้น เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้กับระบบเศรษฐกิจนะคะ ต่อมาการลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเพื่อกระตุ้นกระตุ้นให้ประชาชนน่ะนำเงินที่เก็บออมไว้จากสถาบันการเงินน่ะเอาไปจับจ่ายใช้สอยก็คือสมมุติว่านักเรียนฝากเงินใช่ไหม เขาอ่ะให้ดอกเบี้ยนักเรียนน้อยก็คือฝากไปถึงเอาไว้ ห้าปีสิบปีนักเรียนก็ได้ดอกเบี้ยแค่นิดเดียวแล้วจะฝากทำไมใช่ไหมบางครั้งดึงออกมาไปลงทุนไปจับจ่ายใช้สอย อาจจะคิดหาการต่อยอดทางธุรกิจหรืออย่างอื่นอะไรก็ได้คือฝากไว้มันก็แบบว่าไม่กระเตื้องขึ้นอ่ะ เลือกที่จะเอ่อถอนออกมาดีกว่านะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ ธนาคารกลางจะต้องลดอัตราเงินสดสำรองแก่ธนาคารพาณิชย์นะคะเพื่อที่จะทำให้มีการขยายเครดิตเพิ่มขึ้นนะคะ สอง การใช้นโยบายทางด้านการคลังนะคะ หนึ่ง คือการลดภาษีให้กับประชาชนแล้วก็ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปอ่ะมีเงินเหลือเพื่อนำมาซื้อสินค้าแล้วก็บริการต่างๆเป็นการเพิ่มอำนาจในการซื้อให้กับประชาชนนะคะโดยเมื่อประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอ่ะการใช้จ่ายก็จะมากขึ้นนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายการเพิ่มรายจ่ายของรัฐในโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคนะคะ ที่มีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นการเพิ่มเงินเดือนของข้าราชการหรือการที่ส่วนราชการอ่ะ เร่งเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีก็จะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้แก้ปัญหาเงินฝืดได้รวมทั้งมีการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมนะคะ พูดง่ายๆก็คือ เงินเฟ้อก็คือราคาสินค้าสูงขึ้นเรื่อยๆแต่นักเรียนอะ ซื้อของ ได้น้อยชิ้น แต่ว่าเงินฝืดอะคือราคาสินค้ามันลดต่ำลงเรื่อยๆแต่นักเรียนสามารถซื้อของได้ จำนวนที่มันเยอะขึ้นแต่ว่าสภาพคล่องทางเศรษฐกิจของเงินฝืดอ่ะมันจะไม่ค่อยคล่องเพราะว่าอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหาเงินที่จะมาใช้ได้ยากคนที่ คนที่มีรายได้ประจำเท่านั้นนะนักเรียนถึงจะรู้สึกว่าภาวะเงินฝืดอ่ะ จะไม่มีผลกระทบต่อเขา แต่มันจะมีผลดีต่อเขามากกว่านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ ขอจบ ในเรื่องเงินฝืดเพียงเท่านี้นะ